แม่ สวัสดีค่ะมาพบกับพบกับแม่เอ็มมาอีกแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับแม่เอ็มมาเอ็มมาและไม่สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับแม่เอ็มมาอีกแล้วจ้ะ
วันนี้กินข้าวนอกบ้านจ้ะ ข้าวนอกบ้านชิวๆ สินอนน้ำกันมื้อแรงนี่กินแต่ขนมไอศครีม ไม่เวลาอยากข้าวหรือบ่อยากนะสุนะ
กับแค่โซเฟียมา
โซเฟียบ่มาดอกนะ
ทำไม
เอ้า นักกุ้งโทรมา เนสเฟียแหละที่มาแล้วบ้านได้มาอยู่นี่ เฮ็ดอย่างน้อเท่าเอ้ย คุณ ผัวนั้นเฮ็ดอย่างนู้นนั่นเราก็ได้
Jeg kan lite video.
ฝรั่งกินเนื้อแล้ว แม่มากจะแห้นกระดูกได้ปะนี้ แห้นกระดูก กินข้าวให้หมดนะคะอีเลียเอม่า กินเสร็จแล้วค่อยกินเนื้อเล่น เอม่าน่ะเขามาบ่มากะคือบ่ให้อีเลียนั่น นั่นตามอีเลียอีเลียเอาบ่
นะคะ
อืม หินได้พี่น้องเริ่มหินยุงนะแหมยุงเหมือนหินอะไรอ่ะ มันบ่ลมกับมา ก่อไฟมันกับบ่มาหรอกวะก่อไฟ
Hvilken type kjøtt dette her?
หมู ฮะ
Jeg er ikke tørst. Men vi skal gå inn og drikke vann.
อ้าว กินข้าวแล้วก็ต้องกิน น้ำตัว
Vi skal gå inn og drikke vann.
ไม่พอน้ำนี่เด้อ
Nei.
เอา
ก็ต้องเอาเอง
<laughs> โอเค ใส่อันหน้าไม่พอกับบ่ได้เนาะอิมมาเอ้ยนี่ อันนี้มันพังเลยพี่น้องเอ้ย นี่ได้ เงินเดือนออกก็จังที่ซื้อเนี่ย เห็นบ่ เนี่ย <laughs> มันพังแล้วบ่มีขาแล้วรอเงินเดือนออกก่อนนะถึงจะซื้อ
Jo da, gå frisk for her.
ดอกไม้นะสวยไหมจ๊ะ กำลัง จะเบ่งบาน อันนี้ก็พันธุ์เดียวกันที่แม่เอม่าไปนางเฮ็ดคอนเทนต์ใส่สุดเหลือง มีสีชมพูเข้มชมพูกลาง ชมพูอ่อนอยู่ทางโน้น
Takk, takk,
อ้าวเหรอ อากาศดีกับมอเตอร์ไซค์กับแลนได้พี่น้อง มอเตอร์ไซค์ก็แล่นวื้นวันวื้นวัน สวยไหมกุหลาบ ตูม อันนั้นก็ดอก ลิลลี่ลิลลี่ส้มกับลิลลี่ขาวบอกว่ากำลังจะบาน ไม่กำลังหรอกอีกนานอยู่ เนี่ยปิ้งกระดูกหมูกับมาต้มกระดูกหมูอ่อนพี่น้อง ต้มยำแซ่บๆหมดคุณหนาเอ้ย สุดยอดเลย จะไปกินข้างนอกก่อน ก็ยังมากินข้าวนอกบ้านนะวันนี้ แจ่วเห็ดง่ายๆเด้อ บ่ค่อยเห็นจิตจาดปานใดข้าวเหนียวติ๊บนึง เอาไว้ให้ ลูกชายคนใหญ่กับลูกสาวคนกลางแต่ว่าติ๊บน้อยน่ะก็ยังอยู่ โอ้ยแต่แซ่บ ผุดเสียงยางบันไดลงมาเลยพี่น้องลูกสาว เอาทำไมมาเล่นกับผู้ใหญ่ก็ไปเล่นกับเอมม่าสิ
Leker ikke.
อ่า อยากเข้าอีกดิ
Nei.
อาสดไทยซุปเปอร์น่ะ
Nei.
อืม อืม
Var ikke med en bestefar og mala, mala garasje og så vi på mala garasjen?
Det er en garasje.
Ja, hva er det for noe?
ยังนั่งอีกเดียวผมลูก
Hva kalte jeg det da?
Det er et slags verksted.
Verksted?
Ja.
Nei, jeg trodde det var en garasje.
มันเป็นแบนเป็นกระดูกเนี่ยแซ่บกว่ากันแม่บา
Nei, det er ikke en garasje.
อืมเอาของน้อง
Det er ikke det, nei. Jeg trodde det var garasje, som leide ut for uh,
อืมแมงวัน
fullt av fluer her.
อืมต้องวิ่งหาไทยมาตัว
Ja, det var det det her.
อืมรู้สึกว่า เรียนหนูเอาไปหนูต้องกินให้หมดนะ
Ja.
อืม โอ้มันดีตอม
Jeg har spist opp alt jeg har spist.
อืม กินอย่างนั้นก็พอแล้วก็ไม่ให้กินเล่น ไม่กินกับข้าว ไม่เอาข้าวน่องวะ
Mm.
มันก็ใส่ได้ อืม
Hva her er for noe? Dette her er blomster.
อืมเดี๋ยวบลมเสือ
Blomster til høsten, sa jeg.
เนาะ
Nesten alt i hagen er blomster.
พูดได้ว่า ครับ วิทย์ในแม่ของบ้านเขาเนอะ
Skal vi se?
Så går upp eller? Skal pausa litt.
Hæ?
Skal pausa. Eller skal ikke snart.
Skal legge meg snart, ja.
Ja. สามทุ่มแล้วคุณชายจะขับไปนอนจังหน่อยเขานอนสี่ทุ่มอันนี้สามทุ่มกลัวน้อยนึง แสบแหงพี่น้อง กระดูกอ่อนแม่สุดยอดเลย มีมะเขือเทศด้วยนะมะลินมะลิน
ก็มาบ้านหนูน่ะ
อ๋อเออหน้าไปว่ะกุ้งหน้าไปว่ะ
เออว่าจะล่องแผนมา เนี่ย
อืม
หนูเห็นเขาเขียนป้ายแต่หนูอ่านหนูให้โซเฟียมันอ่านแล้วนี่เฉยๆ
อาจจะมีเสียงแบบแทรกซ้อนเข้ามาหน่อยนะ
ผักอันนั้นผักออก
<laughs> มีแขกไม่ได้รับเชิญมาอันเติมฟื้นไหมพี่น้องที่ย่างปลาหมึกแบบนี้ย่างปลาหมึกแล้วก็อ่าปลาหมึกปลาหมึกเปียก ปลาหมึกเปียกก็คือปลาหมึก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 สดอะไรจ้ะพี่น้องส่วนอันนี้ปลาหมึกแห้งจ้ะปลาหมึกสดน้องเอามาแต่ว่าปลาหมึกแห้งของแม่เอม่า จี่ไฟนะจ๊ะรอให้มันเป็นถ่านก่อน ข้าวกินแล้วกับบ่แล้วก็ต้องกินอย่างอื่นอีกนะพี่น้อง
บัสเต้นอยู่บ้านบัสกินกาแฟนะ
อ้ามากินเฮือนคนอื่นมันแซ่บนะพี่น้องสร้างเบ้ากาแฟกินเฮือนเจ้าของบ่แซ่บ ไม้ละห้าบาทสิบบาท ฮะ บอโซนนั้นโซนผักเออโซนดอกไม้ไง ย่างปลาหมึกต่อนะจ๊ะ อือหนวดปลาหมึกเน้นๆพี่น้องเอ๋ย กินนั่น ข้าวกินน้ำ ต้มกระดูกอ่อนแล้วกะสิพาไปเบิงพระอาทิตย์ตกดินเที่ยงคืนเด้อบัดนี้
Men det var litt gøy, da.
ทันหรือไม่ทันไม่รู้เนี่ยดูก่อน หมอกลงพี่น้อง สวยสวย สวยมาก โอ้ยทำไมขี้เฟื่อมาบังตะวันล่ะนะวันนี้จะเห็นเนาะวันนี้พระอาทิตย์เนี่ย
Vent, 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 nei, jeg gjør det. I sa det, og så ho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 ,
อืมอืม
Ok, du starter.
Ok. When I met you in the summer, mm, mm, mm.
Mm, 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 to my heartbeat sound. Mm, mm, mm. We fell in love. Mm, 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 mm. All of
And the leaves turn brown.
it's turned brown. Mm, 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 mm.
อ่ะจบแล้ววะ
We could be together. Mm, mm.
เอโซเฟียก็เสียงคอยแท้ ถึงแล้วจ้า
When I met you in the puzzle.
Så her hele sommer.
เออเออจอดที่นี่แล้วลูก
Nei.
รถลุงสเตนไปใจ นักกุ้งบ่รู้เรื่องแม่ว่านักกุ้งข้ามสะพานมันเลยอ่อยไป
What var det?
จะสร้างได้พี่น้องเอ้ยมาหอดละ หมอก เห็นมั้ หมอกกับเมฆเต็มนึง เออ ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกดินเลย อยู่บ้านแดดเปี้ยงเปี้ยงมาพี่เรามีหมอก เพราะว่ามือวานนี่กับแวเนี่ยแวอยู่ตรงเนี่ยเกือบสี่ทุ่มก็ยังเห็นพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้อยู่มือนี่มาบ่มีเลย แย่มากๆเลยแย่มากๆเลย ไม่เห็นพระอาทิตย์เที่ยงคืนมา เห็นแต่สะพานที่สวย ที่สุดในนอร์เวย์ ก็พอแล้วล่ะ เอากับข้าวกับน้ำมากินนี่ได้ขนาดกินต้ม ต้มยำต้มแซ่บนะต้มแซ่บกระดูกอ่อนอะไรยัง พากันซื้อพิซซ่าคนละถาดกับน้องกุ้งมากินอยู่ คนยังตกปลาเยอะเหลือสามคน ถ้ากลางวันคนจะตกปลาเยอะกว่านี้ อันนี้มัน ใกล้ๆห้าทุ่มละ เหลือเหลือสามคนตกปลา โอ้ยแย่แย่เสียดาย ปีนั้นแม่เอม่ามานอร์เวย์ทีแรก แม่เอม่าจำไม่ผิดก็จะนอนตรงนี้แหละพี่น้อง นอนตรงนี้ถ่ายรูป ถ่ายพระอาทิตย์เที่ยงคืน มาสิ แม่แม่ยึดสี ที่แม่หนูบอกอ่ะ มาเด้อมาเด้อเด็กน้อยเด้อ มาหากินข้าวกินน้ำเด้อโอ้ เนี่ยมันนั่งได้ได้อ่อยมันบ่มีขี่นกได้นั่นนั่งได้ เออได้นั่นแหละอันเดียวก็พอแล้ว
อันยกตรงหน่อยก่อน เอาเสีย เครื่องก็ต้มน้ำร้อนให้แล้วก็ฟ้าสกูลูกกิน นี่เรียกน้ำเออ เดี๋ยว
ในเวลาอาหารแรง
เอาโซเฟียเอ็มมา
จากรอบที่เขาใดพวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำกุ้งเอาน้ำย่างให้ลูก
ห้าทุ่มกว่านิดหน่อยเลยได้พี่น้องโอ้ยเสียดาย
เอาให้ให้โซเฟียเอา
พระอาทิตย์ไม่เห็นพระอาทิตย์เลยห้าทุ่มกว่าแล้ว
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาเฮ้เดี๋ยวแม่ย่างให้ก่อน
ลูกหลานกับมาลุ่มซุ่มเต้า อืมอืม
โซเฟียเอาตีเอตีเอ็มมานั่นไงแม่เอาตั้งล่างแล้วยิบเอากัน
สูขึ้นมากินข้าวแรงแล้วเด็กน้อยนี่ โอ้ย เอ็มมากก็ไปเลี้ยนากิน ปิ้งเนื้อก็ข้าวเหนียวล่ะ อะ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 
เอาสูบปิกนิกนอกบ้าน
อืมปิกนิกนอกบ้าน
อาเปีย
เตะเตะลงล่างเลยเอ อีเลียนะเดี๋ยวน้องจะจับอีกลูกป้าเข็มมาโยนให้นะเดี๋ยวเอาปลาหมึก แม่กุ้ง เห็นพิซซ่าเราไปอยากปลาหมึกเด้แซ่บเด้
อาเซอร์คอฟฟี่กับแวนตาพระเจกฮัลโหลแวน
ทั้งปลาหมึกแห้งปลาหมึกเปียกพี่น้อง
ฮะเดี๋ยว
ที่ย่างเมื่อกี้อยู่สวน
ยายิบมาครบ
บ้านแม่เอ็มม่านั่นแหละโอ้โหแต่มาได้บรรยากาศจังเลยเด็กน้อยอ่ะ
ฮัลโหล
เอออีหลีตัวหัน
ให้มันได้บรรยากาศ
ก็ไม่เป็นไรลูกไม่ต้องใส่ลืมกุ้งลืมเอา ซอสเขือเทศมา
Mamma, kan jeg vann?
ฮะ
ลืมว่าเราจะซื้อพิซซ่าลืมมาซอสเขือเทศมาให้เอมม่า
ก็ลืมนะกุ้งก็ลืมไม่ได้เอามาดอก
แม่ก็ยังลืม ว่าเป็นอย่างอีหลากินยังไงก็ได้
Mamma, kan jeg ha cola?
มันอุ่นอยู่แล้วข้างล่างนะอ๋อย
อุ่นอยู่ปิดเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดว่าว่าไม่อยากให้มันเย็นมากกว่านี้ก็เวลานั้นมันก็ปิด
เออปิดสิ
Vi ser en bille.
ก็ ก็ ชิดจะดัน
หมาอะไร
นกนกมัน
กุ้ง เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันไม่ได้เอาเยอะมา
เออเอามามันก็ไม่ค่อยอร่อยแล้วอย่างเงี้ย
ไม่เอาเยอะเอามาแค่สองอัน ขนาดนกมันเห็นเราเปิดอาหารมันเริ่มมาเวียนแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมดู
เออมันอยากกิน เออมันรอ น้องออยบอกว่านึกว่าพิซซ่า
ฮะ
อ่าอ่า
มาที่มันจะโทรโฟน โทรโฟน
Hæ? Sa du?
นกมันขึ้นไป เที่ยงคืนกับสิพากันกลับแหละพี่น้อง อีกครึ่ง อีกครึ่งชั่วโมง น่ะ นก ห้างนกได้หมดลายห้างนึงเห็นไหม นี่นี่กันแมน นกมาเห็ดทางลูกกำลังตัวอ่อนๆน้อยๆอยู่ นั่นก็จะตกเบ็ดอยู่นั่นน่ะ น่ามาทำอะไรกันตรงนี้ได้นะเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าในหลืบนี้ไม่มีใครเห็น มาฉี่อย่าคิดลึก มาฉี่มาอะไรอย่างเงี้ย
Ja.
น้องอ้อยแบบเขียนน้องอ้อยจีปลามึกนวดปลามึกใส่กี่อันอยู่
Filme. Filmer du?
ไปคิดตามแม่ป้าป้าไป
เบิงเบิงโอ้ยยุงด้านหลังหัว
Pappa, du er rett i kameraet.
เฮ้ย
Vi filmer.
Nei, ikke her.
Jo. Sett deg.
ถ้า ใครทำจน
Den har stått på i en time.
เสียดายปลาหมึกอ่ะ
เที่ยงคืนห้านาทีแล้วพี่น้อง ไม่มืดเด้อนี่จ้าไม่มืดนะเนี่ย แต่ว่าในกล้องในกล้องมันอาจจะดูแบบมันมืดสลัว แต่ว่าในความเป็นจริงไม่มืดจ้ะ คุณน่ะคุณน่ะผู้สาวสำน้อยมันคุยกันนะ ไอ้มันจะตกนั่นสี่คนเลยนะนั่น น้องกุ้งที่ได้ปลาหมึกอยู่น้องกุ้งก็ได้ เงาอีหล่าเงา แล้วนะของกุ้งกลัว กลัวหน่อยๆ
หกทุ่มมันจะมาจะมาเราออนรับดึกมาเป็นอย่างนอร์เวย์มัน
เออไม่เป็นไรจ้ะปิดเทอมแล้ว
มันมันเป็นมันเปียเหลียแล้ว
เด็กนอนดึก ได้ พักร้อนนอนดึกตื่นสายสิพายเบิงคนตกปาก หกทุ่มกลัวได้พี่น้อง
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาลงมาอีก
อ่า ลูกนกสู่เบิง อืม ป้าเข็มไม่ชอบเลยนก นกมันมาอึใส่อย่านั่งนะ
โอ้ยชื่อจะว่าชื่อว่า ชื่อว่าหอเลย
อืมเขาเจ้าตกปลาพี่น้องยังได้อยู่
ขี้นก
เออ
เอ็มม่ายืนได้ไหม
อืม
ยืนได้แต่อย่าไปนี่นะขี้นกหนีแยะ
เขาเจ้าได้ปลา <laughs> เที่ยวได้ปลาให้ บาราพิมพ์มา โอ้ย ตูน ว่าให้เธอ
Makrell.
อย่ามาแครน เดี๋ยวสมาแครน โอ้ยอ่ะพระเจ้าได้ป่าซาบะพี่น้องสองทางเลยป่าซาบะเนี่ยหกทุ่มกวางตกได้เซยอยู่ อ่ะ
มันมันกลัวขนาดคนดื้อๆกลัวเนาะ
หัวตัวพาแต่ลูกอยู่ในเฮือนเนาะ
มันกลัวความสูงกลัวไม่อยากจะดูก้มไปดูน้ำ
เออ เนาะอีละบักหล่าเห็นแต่พื้นเฮือนมันก็ย่านแหละออกมาข้างนอกน่ะ
นี่
กลัวเหรอ
อันมาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิได้อาบน้ำรับนอนได้แบบนี้ สิได้พี่น้องเอ้ยไปก็ เจอหมอกเจออย่างไหมอืมบ่เจอพระอาทิตย์ตกดินเลยไหมเรียกว่าพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนาะ <laughs> อืมแต่ถ้าเป็นทางภาคเหนือของนอร์เวย์เนี่ยพี่น้องหน้าร้อนนี่จะไม่มืดเลยคือแบบบ่มืดเลยแบบไม่มีสลัวไม่มีอะไรคือแบบสว่างตลอดนะพี่น้องแต่ว่าทางแม่เอมม่านี่ก็คือเหมือนจะมืดแต่ก็ไม่มืดนะอืม ก็คือเหมือนที่แม่เอมม่าทายเนาะแต่ของจริงน่ะมันจะไม่มืดแต่ว่าถ้าอยู่ในกล้องมันอาจจะดูเหมือนมันมืดหน่อยนึงแต่ถ้าเป็นทางเหนือทางอะไรของนอร์เวย์เนี่ยไม่มืดเลยจะสว่างตลอดเวลาจะนอนก็อาจจะดึงม่านม่านแบบว่าบังความมืดอย่างนะพี่น้องให้รับ <coughs> ไว้เฉย <laughs> หันละกากากะเบิ้งหน่อยนึงนี่แหละพี่น้องพี่น้องเนาะเพราะวันบ่เห็นพระอาทิตย์ตกดินนี่จังได <laughs> ก็ตามนั่นแหละเด้อจ้าอืมแล้วจ้าคลิปนี้ก็พ่อทำนี่แหละอืมคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอมม่าใหม่ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบาย ขณะนี้ เวลาตีสาม ยี่สิบสองนาทีเห็นไหมพี่น้อง หมอกงามงาม ยังแจ้งโคโลอยู่ หมอกก็งามขากงามแน่ไหมเอ้ยสอน หารับหานอนก่อนตีสาม กลัวแล้ว ท้องฟ้าสวยงามมากๆพี่น้องเห็นบ่ พระอาทิตย์ขึ้นตอนตีสามกว่าแล้วนี่เด้อ มื้อนี้ ตีสามกว่าพระอาทิตย์เริ่มขึ้น ภาษีเขานอนกา เห็นพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นสวยเห็นไหม หมอกเริ่มลงมาต่ำแล้วพี่น้องเนี่ย ลงมาต่ำแล้วเนี่ย